คือต้องบอกก่อนว่าผมซื้อกระเพาะปลาจากคนเก็บขยะมาหลายคนมาก
อืม
มีเยอะแยะเลยเทศกิจเขาเรียกเขาเรียกเทศเขาเรียกเทศบาลเทศบาลที่เก็บขยะ
เทศบาลเออ เออ
เวลาเขาเก็บเนี่ย หลักการของเทศบาลคือผมไม่รู้เลยนะว่าหลักการเทศบาลเพราะว่าเขาเก็บขึ้นรถเขาจะฉีกถุงก่อนฉีกเสร็จปุ๊บเขาเข้าหาของมีค่าในถุงว่าอะไรที่สามารถขายได้ก็ได้หยิบ
ผมเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธรุ่นรับเสด็จนะครับปี
เออ
ผมสัมภาษณ์มาประมาณเก้าคนสิบคนละพวกเทศบาลที่เอาของในถังเก็บจากหน้าบ้านฉีกก่อนท้ายรถดูก่อนไม่มีละไม่มีอะไรก็ทิ้งมันเอง
สามหก นะครับพระ ญาณวิทยาคม เถรนะครับ
ไม่มีอะไรก็ทิ้งพอทิ้งพอแกะมาเจอตัวนี้ เมื่อก่อนก็ทิ้ง
วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
เพราะไม่รู้จักมันคืออะไร แต่ปัจจุบันเพราะเทศบาลดู
ช่องของเอ็มท่ากระบากนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ ภาคเท่าไหร่นะครับเป็นนัก สะสมพระนะครับก็ไม่ได้เล่นพระไม่ได้เก่ง อะไรมากมายนะครับก็ อาศัย ศึกษาพระที่ชอบมานะครับก็ อันนี้ เหรียญหลวงพ่อคูณ องค์นี้ครับก็ เป็นหนึ่งที่ ผมมีนะครับผม ก็ ค่อนข้างมั่นใจว่าจะเป็นเหรียญแท้นะครับผมจากที่ ศึกษามานะครับไม่ว่าจะ ความคมของ เนื้อผิวที่แน่นนะครับเนี่ย โอเคนะครับแน่นนะครับก็คือ เนื้อผิวจะไม่ย่นนะครับตัวหนังสือ คม ใหญ่นูนเต็มนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือค่อนข้างที่จะคมใหญ่นูนเต็มนะครับ อันนี้น่าจะโอ้โห
ผมไลฟ์สดบ่อย
ต่อโค้ดมานะ
แกะมาขายเอ้ยเนี่ยคุณบอยเนี่ยรื้อมาจากถังขยะกองขยะ
โค้ดนี่ ปูดมาหลังเลยนะครับผมนี่ก็เป็นโค้ดนะครับโค้ดเป็นหนึ่งในจุดสังเกตเหรียญแท้นะครับก็คือ
มามาให้คุณบอยขายได้ประหมื่น หลายคนเลยหลายคนมากแปดเก้าคนแล้วครับที่มาเป็นแปดเก้าคนจากแปดเก้าที่นะครับซึ่งเก็บแบบนี้มา
นี่ครับให้ดูที่
เพราะว่ามาถึงรุ่นลูกเนี่ย
ที่เขาว่านะครับให้ดูที่โค้ดนะครับ
เขาไม่รู้ว่ามีค่าไม่ได้คิดว่ามันมีค่ามีราคา
กล้องก็ไม่จับนะ
สกปรกนะฮะทิ้งเลยดีกว่า
ใช่อ่ะสกปรกสกปรกอย่างนี้อ่า
ในโค้ดมีคำว่าคูณนะครับนอนเนนจะต้องเป็น
ซอง เท่าไหร่ฮะ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ
ขายนะสี่หมื่น สี่หมื่น
ชั่งดูก่อนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวชั่งให้ฮะเดี๋ยวชั่งให้
อ่าโอเคเอาเป็นว่าเอ่อขีดละหมื่น
เห็นไหมครับส่องส่องยากนะครับ
ขีดละหมื่นนะอาจจะเหลือสองขีดนะ
อันนี้เกิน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 
เอานี้เกิน
ไม่แต่ลองดูนะครับที่บ้านเผื่อมีอีก
มือไม่นิ่งนะครับผม
เออเออ
เพราะว่าคนแรกที่เคยเอามาขายผมเนี่ยเอามาขายแบบนี้ก่อนเป็นตัวถูกก่อน พอคนรู้ว่าขายได้จริง กลับไปรื้อที่บ้านต่อไปเจอกิมจี้มาขายผมสี่
ช่วงโฟกัสกล้องไม่ได้นะครับ
โอ้โห
โชคดีคือเขาโชคดีมากเพราะว่ามัน
เออ
กระเพาะปลามันเป็นทุกบ้านไม่ใช่ทุกบ้านเลย
นี่ครับก็
ทุกบ้านที่เป็นคนจีนส่วนใหญ่
ให้
เออ
จะมีกระเพาะปลาแบบ
สังเกตนะครับอ่านี่ฮะ
ใช่
คนคนจีนส่วนใหญ่จะมีแล้วเขาก็พอถึงรุ่นหลานรุ่นลูกรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วกันก็จะไม่ได้ไม่ค่อยได้สนใจ
อืม
เพราะไม่รู้มันจะขายไงได้ไม่รู้มันขายได้จริง คนนั้นโชคดีมาขายย่อยๆก่อนตัว
เนี่ยตรงโคนนะครับก็
ผมเรียกย่อยๆนะตัวกิโลละหมื่นกว่าบาทพอมาขายได้เสร็จปุ๊บ
เล็งดูเอานะกล้องส่องไม่ไหวนะผม
เฮ้ยมันขายได้จริงเว้ย ถ้ากลับไปเลยที่บ้านมาขายได้สามสี่ล้านก็ถือว่าโชคดีไป
เนี่ยผมเสียดายคุณพ่อผมไปนครสวรรค์ที่แล้วก็จะไปถาม ซะหน่อยว่ายังมีอีกหรือเปล่าสมัยก่อนที่ผมเห็น
นี่นะครับ
แกอาจจะเอามาตุ๋นกินไปแล้วหรือเปล่าผมมัน
ผมเจอคนกินเยอะมากเลย
มันอร่อยไหมกินคุณกินแล้ว
จุดสังเกตอีกจุดก็คือ
อย่างคุณบอยเคยกินไหม
ผมเคยกินแต่ไม่ใช่แบบ
เอ่อที่ห่วงนี่นะครับ
แบบนี้ ไม่กล้ากิน
แล้วแล้วยังไงมันต่างจากที่เราไปซื้อปากซอยสี่สิบบาทที่เรา
ดูห่วง
สี่สิบบาทมันเป็น
กินกันไหม
โอเค
ส่วนใหญ่มันเป็นพวกหนังหมูเป็นพวกปลาไหลกระเพาะปลาไหลแล้วก็มาทอดมันก็เลยดูแบบมันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกไม่ใช่กระเพาะปลาทั้งหมด
อ๋อ
แบบนี้ไม่มีใครเอามาท
กระเพาะปลาไหลเหรอ
นี่ครับเหรียญไม่โก่งนะครับ
ำใช่ครับส่วนใหญ่ที่ที่เราจะไปกินตามร้าน
มันจะโก่งเล็กน้อยเพราะไอ้ช่วงตรงตรงที่ตอกนี่นะครับเนี่ยฮะ
สี่สิบบาทห้าสิบบาทเนี่ยส่วนใหญ่เป็นปลาไหล เป็นกระเพาะปลาไหล
แต่อันนี้รู้สึกว่าผมจะเคยกินแล้วที่จำได้ว่ามันจะออกเหนียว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 แบบว่ามีแป้งนะ
ตรงที่โดนตอกโค้ดเนี่ย โค้ดแท้ตัวนี้นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อน้ำมันจะข้นข้น
มันก็จะโก่งมาทางนี้หน่อยนึง
ขึ้นอยู่กับการปรุง
เออ
ปัจจุบันเนี่ยเวลาผมเวลาผมจะทำให้เชฟทำ
เออ
แต่ทำปัจจุบันเราจะทำแบบเหมือน
แล้ว
โอเคครับผมก็มั่นใจว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่แท้
น้ำแดงทำอะไร อร่อย
เออเออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเหรียญ
แต่ถ้าอย่างนี้นะครับ คุณชายถ้าสมมติเป็นตัวแบบนี้
หลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่น
ตัวหนึ่งกิโลละยี่สิบบาท
รับเสด็จนะครับ
แต่พอหั่นปุ๊บเป็นชิ้นเล็กๆจบเลยนะฮะ
ปีสามหกนะครับผม
เออ
พิสูจน์ไม่ได้เลยมันคือปลาอะไร
อ๋อเพราะไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไร
ก็อย่าลืมฝากกด
ใช่
แล้ว
ไลค์กดติดตามนะครับช่องเอ็มท่ากระบากด้วยนะครับผมก็เป็น
เพราะมันเพราะเวลาเขาจะหั่นเนี่ยมันต้องใช้ไฟ ใช้มีดแต่ใช้ไม่เรียกว่าไฟเป่า
อ่าผมก็เป็นคนเอ่อ นักสะสมพระนะครับผมก็
ปิ้งเหมือนปิ้ง พอปิ้งเสร็จแล้วก็ใช้เครื่องตัด
เออเออ
ร้านขายไอติมตัด
ก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับโดย
โอ้ใช่เขาใช้มีดแบบแบบ
เอ่อ คลิปก่อนหน้าๆนะครับก็
ใหญ่ๆอะ
ใช่ครับ
จะไม่ค่อยได้พูดอะไรนะครับก็จะเป็น
ร้านยาจีนอะนะแล้วก็เออมันก็
ไม่มีขายเข้า
อ่า ขออนุญาตใส่
เท่าไหร่ไม่รู้
มันมีวิธีการหั่นสองอย่างคือ
เป็นเสียงของเอ่อนักเซียนพระชื่อดังมา
ปิ้ง กับ
บ้างนะครับพอขำๆตลกๆนะครับก็
นึ่ง ในเหรียญใช้ปิ้งอย่างเดียวอย่างตัวนี้ตัวนี้กำลังจะโดนตัด
เรามา
เนี่ย
ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับผมสำหรับ
เป็นรอยปิ้งไหม้หมด
อ๋อเป็นรอยไหม้
แล้วก็เกาคาดมาไม่โดนหั่น
อีพีนี้ก็
อ๋อ
ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่
ไม่โดนหั่นก็เลยดูมันเป็นรอยปิ้งหมด
รับชมด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเออแล้วแล้วนี่จะคอยขายใครเนี่ยฮะ
เอาอย่างนี้มีคนซื้อครับอย่างนี้ล้านกว่าบาท
สวัสดีครับ
ขายได้แน่